อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณได้แบบง่ายๆนะครับ โดยการที่คุณนั้นเปลี่ยนนิสัยการบริโภคสื่อของคุณนะครับ โดยการหยุดบริโภคสื่อลบๆติดต่อกัน 21 วันนะครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็นบริโภคสื่อด้านที่เป็นบวกๆนะครับ ด้านที่ส่งเสริมต่อชีวิตและจิตวิญญาณของคุณแทนนะครับ ติดต่อกัน 21 วันนะครับ เพราะการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยอะไรได้นั้นนะครับ เราต้องทำติดต่อกันถึง 21 วันนั่นเองนะครับ เพราะการที่เราเปลี่ยนนิสัย ก็เท่ากับการที่เราได้เริ่มเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตนั่นเองนะครับ โดยการที่เราเริ่มจากการบริโภคสื่อที่มีประโยชน์ต่อชีวิตและจิตวิญญาณเราก่อนนั่นเองนะครับ ลองเอาเทคนิคนี้กลับไปใช้กันดูนะครับ แล้วโชคชะตาชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนะครับ ผมครูไดร์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ